แต่ไม่เนาะ
สาธุเป็นอีหลีแม่เนาะ
สาวอำเภอเสรภูมิครับ
เออ
อายุ สิบหกปี
ใกล้ๆกับบ้านเมียเก๋
เออใกล้ๆกับบ้านเมียเก๋
เมียเก๋อยู่สมรไพร
บ่ไอ้แฟนเก่าแฟนเก่า
มันมันบ่จบเลย
จวดเลยนะคะอาจารย์
ไม่ยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะใส่อีก
มึงสิยากอย่างน้ำลูกน้ำเต่าเขาสิลองสิรับไหม
เอาผู้ใดสีรองสีล้ำ
อันนี้นี่นะฮักแพงนี่ดิ
เอากระลับใช้ที่ละมันดังเต่งปากมันไม่ได้ล่ะ โอ้ย
เรามึงเดียวเดียวมาอย่างขนาด
เดี๋ยว
ปาดปืดมึงก็ได้เหรียญแต่อย่างมาเต็มคิงเต็มข้างกันแต่เย่มึงจบมาจากแต่ใส่ปืด
เอา เอาเรื่องนี้ละ
เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องพาทะเลนใส่น้ำตามแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองงามดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่แค่เศร้าไม่เอ่ยมาลืมทวงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวหน้ารินลวงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำมา ปา ขอบคุณค่ะ แน่พี่จ้าเจ้าน้ำเปล่าผิดหวังเหลือหายนักที่เคยหมายตรงการมาหัวมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่เผลอเบิกเธอเลยอยู่คนคนเดียวสายตาเดียวหาใจบอกมาหาลองขัดคอละขัดของเอวได้ขัดคอละขัดของเอวได้หรือคนใจไอ้บ่เฉลยเมืองเหนือหรือเศร้าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาคนแลหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งเดินสายเมื่อเราคอยคุณแค่เช้ายันบ่ายเสียสูงหรือว่าบุญของเฮาบ่เห็นว่าบุญของเฮาบ่มี แน่พี่จ้าเหลือเพียงพี่หวังดีหวังหวนมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนตั้งเริ่มต้นความสองคนหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นน้ำเปอร์เซ็นต์ละบัดได้ใจน้องทุกกำแพงคนสองเป็นสองเขาให้มาใจอ่อนลาคนที่ไปใส่ใจอ่อนลาคนที่ไปใส่น้ำตานั่งในลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายขอบคุณค่ะ ขัดของละขัดของเอวได้ขัดของละขัดของเอวได้หรือคนใจไอ้บ่เฉลยเมืองเหนือหรือเศร้าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาหล่นแลหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งเดินสายเมื่อเราคอยคุณแค่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเขาบ่เห็น มาบุญของเฮาบ่มีส่วนให้ที่ละบางที่บางห่วงเหลือให้ที่บางที่บางห่วงมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหากเกิดโดนความก็ความนั้นไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นพอเดือนเต้นละวันเดือนจนเก่าถึงแม่หัวเสาไอ้พ่อเท่าไม่นาใจอ่อนลาคนที่ไปใส่ใจอ่อนลาคนที่ไปใส่ดาวตะนางได้ลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย
นี่ น้องใหม่วันนี้เป็นวันที่สอง
น้องวันนี้เป็นวันที่สองที่ขึ้นเวทีใหญ่ๆโอ้ยจะไปล่ำตายเนาะ
ขึ้นเวที อีหลานรับเปลี่ยนบ่ลูก
ลำบ่ค่อยเป็นค่ะพ่อ
กันยังสั่นอีพอล่ำตายล่ำให้ฟังนะสั่นไหม
โอ้ย
ล่ำตาย
ตายแล้ว
โอ้ย สั่งแงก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 ลงเลย
ถึงเนี่ยน้อยขาตาย
สองแพ้